ครับตอนนี้เพิ่นลงปลา บ้าน ห้วยแสงนะครับเนาะห้วยแสงบ่อปลาป่า อำเภอวานรนิวาสนะครับเนาะ เป็นน้องน้อยๆนะครับเนาะน้องเพิ่นก็บอกกันครับว่า ปลาขาวปลาขาแง่งหลายนะครับเนาะอาจจะบ่มีปลาใหญ่ ครับอาจจะบ่มีปลาใหญ่ให้เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งครับลุ้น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 นะครับเนาะ ลุ้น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 